สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวร้านขายมะม่วงนะครับ
มะม่วงอะไรครับ
มะม่วงแบบข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ
แบบข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหมครับตอนนี้เกตตี้อยู่ซอยไหนครับ
ใช่ครับ อยู่ซอย 41 นะครับ รามคำแหง 41 นะครับ
และร้านมะม่วงอยู่ตรงไหนครับ
ร้านมะม่วงอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับป้ายซอยรามคำแหง 41 นะครับ
อ๋อราม 41นะครับร้านมะม่วงในตรงนี้ครับ
ตรงข้ามนะครับ
ที่ครับชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านว่าแม่มาลัยนะครับข้าวเหนียวมะม่วงเพชรบุรีนะครับ
เบอร์โทรติดต่ออะไรครับ
เบอร์โทร 0994945465 นะครับ
โอ้ข้าวเหนียวมะม่วงราคาเท่าไหร่ครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงราคา 50 นะครับ
40ก็มีนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นถ้วยถ้วยเท่าไหร่ครับ
ถ้วยละ 25 นะครับ
ถ้าสังขยาถ้วยเท่าไหร่ครับ
สังขยาถ้วยละ 25 นะครับ
สวัสดีครับแม่ค้าครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ค้ามีขายอะไรบ้างครับ
มีขายส้มสายน้ำผึ้งค่ะ
ส้มสายน้ำผึ้งโลละ25ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็มะม่วงนี่ม่วงอะไรครับ
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้
เหมือนกันค่ะ
น้ำดอกไม้เหมือนกันนะครับ
มีสังขยา
สังขยากล่องเท่าไหร่ครับ
สังขยากล่องละ25
อ๋อ ที่นี่ทุกวันเหรอครับ
ใช่ค่ะขายตรงปากซอย41นะคะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
11 โมงถึงเที่ยงคืน
11 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ
เราขออุดหนุนนะครับ
ได้ค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ชุดเล็ก40 บาทนะครับ อันนี้ใส่อะไรบ้างครับ
ก็มีใส่ถั่วเหลืองค่ะ มีถั่วเหลืองแล้วก็เป็นมะม่วง
อ๋อมะม่วง
ซุป ใช่ค่ะ
หั่นไว้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพร้อมทานได้เลย แล้วก็มีน้ำกะทิมีซอส
กะทิ
ใช่ เรียบร้อยค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงทำเองหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ทำเองเลยนะ
ใช่
อ๋อ มะม่วงมีพันธุ์เดียวเหรอครับ
ใช่
อกร่องมีไหม
ของเราไม่มีค่ะมีแต่น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้อย่างเดียวนะครับ เกตตี้ร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับร้านอะไรครับ
ร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับร้านฮงเฮงนะครับ
ฮงเฮงแล้วก็อยู่เชิงสะพานลอยพอดีนะครับ แล้วฝั่งโน้นคือที่ไหนครับ
ในรามนะครับ
มอรามคำแหงนะครับ คราวนี้เกตตี้จ่ายตังค์พี่เขาครับ
ค่ะ
อ๋อ40 บาทนะครับ
PopCorn 60นะคะ แล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์นะครับ ช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับโอเคนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณที่ถ่ายทำนะครับ
ค่ะ
ขายดีๆรวยเฮงนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วครับร้านมะม่วงนะครับข้าวเหนียวมะม่วงแม่มาลัยครับปากซอยรามคำแหง 41 นะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ